ดีครับ
คลิปนี้เราจะมาทำเส้นบะหมี่
ด้วยเครื่องทำเส้นบะหมี่อัตโนมัติ นี่ ยี่ห้อเฮล
ตามไปดูกันเลย กับความสนุกมากมาย
ใน mahachai Channel เย้ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราแกะออกมาจากในกล่องนะครับ
นี่นะครับ เป็นเครื่องทำเส้นบะหมี่อัตโนมัตินะครับ นี่อุปกรณ์ภายในก็วุ่นวายเยอะแยะไปหมดนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรต่ออะไรนะครับ นี่แล้วก็แกะมาจากกล่องนี้นะครับ ไหนโกชิลองอธิบายข้างกล่องสิ
ก็ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ ขนาด 260 วัตต์ แล้วก็น้ำหนัก 5 กิโลนะครับ
โอเค ประมาณ 5 กิโลนะครับ ข้างกล่องก็เขียนประมาณเท่านี้ นี่ โอเค แกะข้างในกล่องมาก็จะเจอกับ อุปกรณ์เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เมนนวลนะครับ ไหนโกชิอ่านดูสิ โกชิอ่านเมนนวลสิครับ
เช่นเชฮาชีโอนาเชียนวะเช่งอะเช่งหัวใจซื่ออาโตนบสเบาดาบ
โกชิทำไมอ่านอย่างนั้นน่ะ
ก็มันมีแต่ภาษาจีนอ่ะ เนี่ยเห็นไหมอ่ะ
โอเค มันเป็นภาษาจีนนะฮะ เดี๋ยวเราดูรูปแล้วก็ประกอบกันเองก็ได้
เช่งเชฮาชี ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้มันสามารถเลือกเส้นทำได้นะครับ ว่าเราจะทำเส้นแบบไหน อันนี้โกชิก็จะทำเส้นเล็กที่สุดนะครับ
อันนี้ก็จะมีเส้นให้เลือกนะครับ นี่ ว่าเราจะอยากได้เส้นแบบไหนนะครับ ในคลิปนี้เราจะเลือกเล็กที่สุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ทำตามที่เขาบอกนะครับ
เมื่อเราประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมของทำเส้นหมี่กันเลย ก็จะมีแป้งสาลี ไข่ไก่ เกลือ แล้วก็ผงเบกกิ้งโซดาค่ะ
โอเคนะครับ มันก็เหมือนกับการทำเส้นบะหมี่ทั่วไปนะครับ
Okay.
ก็เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์และก็ไข่ไก่นะครับ แต่ในสูตรมันจะมีแต่แป้งสาลีอเนกประสงค์กับน้ำนะครับ แต่ของเราจะใส่ไข่ไก่และก็เบกกิ้งโซดาด้วย โอเค เราไปเริ่มทำกันเลย
ปุ่มก็จะมี4ปุ่มนะครับก็คือเปิดปิด automatic ทำเส้นแล้วก็นวดครับ
โอเคนะครับ
Okay.
นี่นะคะ เราก็จะมาทำเส้นนะ อันนี้เขาให้ใส่อย่างนี้นะ นี
นี่เราก็ทำตามที่เขาบอกนะครับ
่ แล้วก็ใส่ลงไป1ถ้วยตวงค่ะ ใส่แป้งสาลี2ถ้วย ถ้วยที่2
ก็ตามที่เขาบอกนะครับในสูตร
แล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่า200 มิลลิลิตร
โอเค200 มิลลิลิตรนะครับ สูตรก็จะมีบอกอยู่นะว่าจะต้องทำยังไงบ้าง
ก็เราก็จะใส่ไข่ไก่2ฟองลงไป เลยค่ะ นี่ แล้วเราก็จะใส่เกลือ1ช้อนชา นี้ แล้วก็เบกกิ้งโซดา1ช้อนชา นี่ ใส่ลงไป
กดปุ่ม power แล้วก็กดปุ่มนวดครับ
เครื่องยังไม่ทำงานครับต้องใส่ฝาก่อนเพราะว่ามันเป็น safety นะครับ พอเราใส่ safety เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ นี่นะมันก็จะตีแป้งอัตโนมัตินะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำเส้นแต่ ต้องการความสะดวกสบายนะครับนี่มันก็ตีให้เรียบร้อย เราใช้ แบบนวดก่อนนะครับ หรือใครจะใช้ปุ่มออโต้ก็ได้นะครับนี่เราก็ดูตามคู่มือเอานะอันนี้เราก็จะนวดก่อนนะครับให้ทุกอย่างเข้ากันก่อน ง่าย ง่ายมาก
จากนั้นเราก็ใส่สีผสมอาหารลงไปนิดหน่อยนะครับ
นี่นะครับเราอยากให้เป็นสีอะไรเราก็ใส่สีลงไปนิดหน่อยนะครับ
ของโกชี่เป็นสีเหลืองนะครับ
โอ เคมาเริ่มเข้าที่ดีแล้วนะครับ
เรากดนวดได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็กดปุ่มทำเส้น
มันก็จะหมุนย้อนกลับนะครับนี่เครื่องก็จะหมุนย้อนกลับ แล้วก็บีบออกมาที่เครื่องทำเส้นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราต้องหันดูทางข้างดีกว่า ท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดเจนนะครับ เราก็หาอะไรมาลองไว้ก่อนนะ สูตรมันจะไม่ตายตัวนะครับหนึ่งไหลลงมาแล้ว อันนี้แสดงว่าแป้งเราเหลวไปนะครับ แป้งเราเหลวไป เราให้ เติมแป้งลงไปสักหน่อยนะครับเติมแป้งลงไปสักหน่อยนะครับนี่ แสดงว่าเส้นเรามัน เหลวไป เนี่ยเส้นก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูสิ ออกมาแล้วยาวดีอย่างนี้เลยนะครับ เราก็ใส่ตามสูตรที่เขาให้มานะนี่ อันนี้1 คัพก็น้ำ60 2 คัพก็น้ำ100นะครับมันก็จะมี มาตราวัดบอกให้เรียบร้อยนะนั่นก็จะออกมาแล้วนะครับ ใส่ตามนั้นออกเลย เราอยากจะได้สีเขียวแล้วก็อาจจะใช้น้ำคะน้า อยากได้สีส้มก็ใช้น้ำแครอทก็ได้นะครับนี่ออกมาเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ เส้นก็จะอุ่นๆนิดนึงนะ
นี่นะคะเมื่อเราได้เส้นมาแล้วค่ะ เราก็จะเอาไปลวกนะคะเพื่อดูว่าเส้นมันจะเป็นยังไงนะคะ
นี่นะครับอันนี้รอบแรกก็เราสีไม่เท่าไหร่นะครับรอบที่สองทั้งไข่ทั้งสี โอเคเดี๋ยวเรามาลองลวกกันนะครับเอาต้มน้ำให้เดือด นี่ แล้วเราก็ใส่เส้นลงไป ลองลวกดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง เราก็มาลองลวกดูนะครับว่าเส้นเป็นยังไงนี่คือเบอร์เล็กสุดนะครับ ลวกเสร็จแล้ว ลอยแล้วนะครับ แล้วเราจะมาลองชิมดูก่อนสูตรแรกของเราว่าเป็นยังไงเส้นออกมาก็สวยดีนะครับ เหมือนเส้นสปาเกตตี้เลย นี่ นะครับก็เสร็จแล้วนะเส้นที่เราทำกันเมื่อสักครู่นะครับ นี่เส้นก็จะคล้ายกับเส้นสปาเกตตี้เลยนะครับนี่ เหนียวนุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมเส้นเปล่ากันก่อนนะครับว่าเป็นยังไง น้องชมลองชิมเลยครับ รอก่อนนะครับร้อน เหนียวนุ่มไหมครับ
เส้นก็จะเหนียวนุ่ม เหมือนเส้นสปาเกตตี้นะคะ
มันเหมือนกับเส้นหมี่ไหมครับ เส้นบะหมี่เหลืองที่เราทำครับ
มันไม่เหมือนค่ะ มันจะนุ่มกว่า จะคล้ายๆเส้น มาม่าเกาหลี
เส้นมันเหมือนไงครับน้องชม
มันก็จะนุ่มๆเหนียวๆเหมือนเส้นมาม่าเกาหลีนะคะ
ใช่ครับ
ก็คิดว่าเป็นยังไงครับ ระหว่างเส้นบะหมี่เหลืองกับเส้นที่เราทำอย่างนี้
มันต่างกันครับ เส้นของเรามันจะ หนากว่านิดนึงครับ
นี่นะครับ จริงๆเส้นบะหมี่เกี๊ยวมันจะอร่อยกว่าแน่นอนครับ เพราะว่าเรามีการนวดการบ่มนะครับ ส่วนเครื่องนี้เราแค่คลุกแป้งให้เข้ากันแล้วก็บีบออกมาเป็นเส้นเลย ความเหนียวนุ่มมันจะสู้กันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเส้นบะหมี่เกี๊ยวของเรานั้นเราใช้การนวดนะครับ มันก็เลยเหนียวนุ่มมากกว่า แต่ถือว่าใช้ได้อยู่นะ นี่นะครับ เราก็จะโรยเป็นผงปรุงรสสำเร็จรูปนะครับ ลงไปแล้วก็คลุกๆนะครับ ลองกินกันเลย ทำกันสดๆ กินกันสดๆ นี่นะ จากเครื่องนี้นะครับ แต่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คิดว่า มันก็สู้เส้นที่เราทำด้วยมือจริงๆไม่ได้หรอกครับ แต่ว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกสบายมากกว่านะครับ เพราะว่าเครื่องนี้มันผสมแป้งและก็มันบีบออกมาเป็นเส้นเลยนะครับ ได้ความสะดวกสบาย อร่อยขึ้นไหมครับ
อร่อยขึ้นค่ะ
นี่นะ แต่มันก็ได้ความสนุกด้วยนะครับ นี่ตอนนี้ เราไม่ต้องออกไปช่วงโควิดนะครับ เราก็ทำมามีกินอยู่บ้าน ก็สนุกไปแบบนะครับ เป็นไง
อร่อยมากเลยค่ะ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
นี่นะ เราก็ใส่ผงปรุงรสสำเร็จรูปไปนะครับ เราจะมาเทสเส้นบะหมี่ของเราก่อน มันให้มีให้เลือกหลายเส้นนะครับ แต่ที่เราลองก็คือเป็นเส้นกลมเส้นเล็กสุดนะ นี่ มันก็ออกคล้ายๆหมี่สัวภาคกลางกันนะ นี่ ดูไกลๆก็เหมือนเส้นขนมจีนนะครับ แต่จริงๆแล้วมันทำมาจากเส้นแป้งสาลีนะ ไม่รู้อร่อยหรือหิว ก็สรุป เครื่องทำบะหมี่สำเร็จรูปเครื่องนี้นะครับใช้ได้ผลนะครับ เหมาะสำหรับ ทำบะหมี่กินเองที่บ้านนะครับในช่วงโควิดอย่างนี้โอเคฝากคลิปได้เลย
ก็คลิปนี้นะคะก็จบการรีวิวเท่านี้นะคะ คลิปหน้าน้องโชมกับโกชิจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
คลิปใหม่จะลงทุกวันจันทร์และก็วันพฤหัสนะครับ
สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย